สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนนุกี้ช่อง adisorn family นะคะ บ่ายวันนี้เรามาดูหนุ่มหล่อกำลังอาบน้ำโดยมีแม่บ้านนะคะเป็นคนจัดการทำความสะอาด อาบน้ำสระผม ประทินผิว ที่อ่างจากุซซี่แห่งนี้ ซึ่งนุกเองก็ได้พาโนอาออกไปวิ่งเล่นออกกำลังกายเพื่อลดความเครียด รอบแรกที่พาออกไปเล่นนั้นก็ออกไปเล่นตามทุ่งหญ้าและวิ่งรอบบ้าน วิ่งเข้าไปเล่นใต้ถุนบ้านใหม่ ซึ่งบ้านหลังใหม่ก็มีพี่ๆมะหมาสี่ขาสองตัวกำลังนอนอยู่ โนอาก็เข้าไปเล่นกับพี่ๆเขานะคะ ที่เห็นนะ แล้วก็เหมือนจะเข้าไปขุดขุดขุดเพื่อที่จะนอนพักใต้ถุนบ้าน เขาคงจะร้อนนะคะ แล้วก็หาที่เย็นๆหาที่เย็นๆอยู่ โนอาก็ได้ขุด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 เพื่อที่จะจองที่ไว้ แล้วก็แมะลงนิดนึงนะคะ แล้วก็เลยเรียก พอเรียกก็แบบมาหมาสี่ขาเช่นเคยวิ่งสี่คูณร้อยออกมาจากใต้ถุนบ้าน จากนั้นก็วิ่งไปรอบด้านหลังบ้าน บ้านหลังใหม่นะคะ ไปเจอกระท่อมน้อยคอยฮัก ซึ่งพี่ๆคนงานกำลังแบบนอนพักกัน โนอาน่าจะแบบหาที่อึนะคะ วนซ้ายวนขวาวนไปวนมาหาที่อึ คือก็ไปเห็นน้องอึนะคะ 3ก้อนนะคะพี่ๆ <laughs> คือน่ารักตะมุตะมิมาก วิ่งไล่จับโนอาคือแบบว่าหอบขึ้นเลยนะคะวันนี้ ก่อนที่น้องจะกลับมาที่เดิมก็คือที่ที่น้องหลับนอนหรือว่าบ้านทรงไทยหลังนี้นะคะ น้องก็มาเองก็วิ่งไล่ตามกัน แล้วสุดท้ายเขาก็เลยมาที่อ่างสปานะคะ ที่คุณแม่ได้ทำไว้ให้ ฝรั่งน้อยของเราก็ใช้เท้านะคะ เท้าหน้าทั้งสองเท้า เอาเท้าลงไปจุ่มแช่ แล้วก็วิ่งกลับไปวิ่งกลับมา แล้วก็เอาเท้าหน้าทั้งสองเท้านะคะ ลงไปแช่ที่อ่างสปาเหมือนเดิม ประมาณ3รอบนะคะ ก็เลยบอกพี่สั้นว่าน้องอยากอาบน้ำหรือเปล่า พี่สั้นก็บอกว่าใช่ๆน้องไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้ว ตั้งแต่ที่โนอาฉีดวัคซีนนะคะ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ก็เลยคุยกันเอายังไงดี พี่สั้นบอกว่าปกติน้องจะอาบน้ำตลอดเลยนะคะ เขาชอบอาบน้ำ
นอนมา เอานอน
ก็เลยโทรไป
เออ
ถามพี่หนูนา พี่หนูนาก็เลยบอกว่าอาบน้ำให้น้องได้นะคะก็เลยเป็นที่มาวันนี้เรามาอาบน้ำให้กับโนอากัน
โอ้ย ทำไมไม่นอนไว้เจ้าเนี่ย
แล้วตอนนี้ก็อาบเสร็จแล้วนะคะ พี่สั้นก็กำลังเช็ดตัวนะคะ แต่เหมือนจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่ อารมณ์แบบว่ายังห่วงเล่นยังอยากไปนะคะ คือยังเล่นไม่พอ แต่ว่าไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าจับอาบน้ำแล้วก็คงแบบให้น้องอยู่ในกรงหรืออยู่ในคอกของน้องก่อน
เอานอนลงก่อน
เดี๋ยวช่วงค่ำๆเย็นๆค่อย
ไปไหนนี่
ปล่อยน้องออกไปวิ่งออกกำลังกายอีกนะคะ
กินแตงโม
ดูสิเห็นแตงโมนะคะ เขาแบบกินแตงโมด้วยอะ
รออยู่นี่นะ ไปเอาผ้าเช็ดตัวก่อน
อย่ากระโดดนะ รอแป๊บนึง พี่สั้นคือทุกอย่างของเด็กๆ เป็นทั้งแม่บ้านเป็นทั้งแม่นม โอ้ทางถนน ถนนหลัก ดูหนุนมองน้อง อุ้ย
ในนี้แหละเขาอาบน้ำให้แล้วนี่ นี่ ไม่อยู่เฉยๆ เดี๋ยวน้องอาอยู่เฉยๆก่อน เดี๋ยวผูกเชือกนะน้องอานะ จะเล่น จะเล่น <laughs> โออา
ชอบเล่นผ้า
อืม
มีความห่วงผ้าเล็กน้อยนะคะ นี่พี่นุนนะคะ มองน้องตลอดเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ โนอาก็อยากอาบน้ำเนาะ แม่บ้านจัดให้นะคะ ลงอ่างสปาอย่างดี ตอนนี้ก็อาบน้ำสบายตัวแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาน้องเข้าไปไว้ในกรงแล้วนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ชอบดู โนอากับขนุนทองหรือเปล่านะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ